ฮะเจ้าของร้านอาหารเนี่ยแห่งหนึ่งเขาก็โพสต์ตามหาลูกค้า เพราะว่าก่อนหน้าที่เขาโพสต์เนี่ยมีลูกค้าประมาณสัก8คนมานั่งทานอาหารที่ร้าน
ค่ะ
ค่ากินอาหารก็ 3,000 โอนเรียบร้อย
อืม
แต่ปรากฏว่ามีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเจ้าของร้านใน3ครั้ง ครั้งละ 3,000 ก็ต้องเป็น
โอ้มันเกินไปใช่ไหม
9,000 มันเกิน
อืม
นะฮะเจ้าของร้านก็เลยตามหาลูกค้าบอกว่าให้มาเอาเงินคืน 6,000 หน่อย
โอ้น่ารักจัง
นะครับแต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมามันมีปัญหามากกว่านั้นนะ
อ้าว
นี่มีปัญหามากกว่านั้นเขาก็เดือดร้อนว่าเอ๊ะธนาคารเนี่ยจะมาป้องกันได้ไหมเดี๋ยวฟังดูนะว่ามันอลหม่านยังไง มีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อบัญชีบอกว่าประทีปอวรัมได้โพสต์คลิปชายหญิง8คนนั่งกินข้าวอยู่ก็ระบุข้อความว่าตามหาลูกค้าโต๊ะนี้ครับก็คือลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านโอเวอร์ยำนี่อยู่ที่ ตลาดริมรางเช็คบิลเรียบร้อย 3,000 บาทแต่พอเช็คดูแล้วมีการสแกน3รอบรอบละ 3,000รวมเป็นเงินนี่
อืม
9,000 เข้ามาในบัญชีอาจจะเป็นโทรศัพท์ค้างหรือไม่ก็ล็อกหน้าจอว่าอย่างนั้นรบกวนลูกค้าเนี่ยกลับมาเอาเงินคืนด้วย
อืม
มารับเงินคืนด้วยเงินมันเกินหากยังไม่ติดต่อมาพรุ่งนี้ผมจะไปติดต่อธนาคารขอเบอร์ติดต่อเพื่อคืนเงินนะครับลูกค้าชื่อคุณนาตยานามภู
อืม
นี่เจ้าของร้านก็ได้บอกแบบนี้ทีนี้นักข่าวก็เลยตามไปที่ร้านอาหารที่ว่านี้โอเวอร์ยำเนี่ยนะอยู่ที่ตลาดริมรางอย่างที่ว่านี้นี่นะครับพบนายประเทศเจ้าของร้านซึ่งเจ้าของร้านก็อธิบายให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ 24 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งชายหญิงเนี่ย8คนมานั่งทานข้าวนะครับแล้วก็ทางร้านก็ให้บริการตามปกติลูกค้าก็ได้ให้มีการเช็คบิลนะก็จ่ายเงินไปพบยอดลูกค้าจะต้องจ่ายก็คือค่าอาหารเนี่ย 3,000 แต่จู่ๆนี่นะฮะวิธีการคือลูกค้าเขาสแกนจ่ายทางโทรศัพท์ไงนะครับเห็นเงินมันเข้ามานี่3รอบนะ
ค่ะ
นี่3รอบตอน 2 ทุ่ม 19 นาที 3,000 2 ทุ่ม 19 นาที 28 วิอีก 3,000 แล้วก็มีเงินเข้ามาอีกรอบที่3นี่ 3,000 รวมเงินโอนเนี่ย 9,000 บาทว่าอย่างนั้นก็เลยลองไปเปิดกล้องดูพบว่าน่าจะเป็นกลุ่มของลูกค้า8คนเนี่ยที่มานั่งทานข้าวก็เลยไปโพสต์ Facebook อยากให้เจ้าของเงินเนี่ยมาเอาเงินคืนหน่อย6,000 ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
อืม
มันเกินมาไงทีนี้กระทั่งสามารถติดต่อลูกค้าได้เมื่อตรวจสอบทั้งสองฝ่ายพบว่าลูกค้าก็ถูกหักเงินเพียง 3,000 จริงๆนะฮะตามที่โอนไปแต่ทำไมเงินมันเพิ่มมามันโอนมาอีก
อ๋อ
6,000
หมายถึงว่ายอดเงินในการรับอะรับเงินของเจ้าของร้านเนี่ยมันเข้ามาจริงๆ 9,000ใช่ไหม
เข้ามา 9,000 แต่ว่าคนจ่าย
อืม
อ้าวแต่ว่า
เนี่ยจ่ายไปจริง
เออ
3,000นี่นะฮะ
ระบบมันแปลกๆเนาะ
เขาก็เลยไปถามธนาคารเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของร้านนี่งงมากเลยนะฮะธนาคารเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้อยากให้ธนาคารเนี่ยมาดูซิว่ามันเกิดความผิดปกติหรือมันบกพร่องตรงไหน
อื ม
อืม
และเงินเนี่ยคนจ่ายเนี่ยเขาก็จ่ายมา 3,000 แต่ว่าทำไมมันโอนมาถึง3ครั้งว่าอย่างนั้น
คือมันจะกลายเป็นเงินเข้าบัญชีทิปหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย
มีแค่ตัวเลขแต่ว่าฝั่งที่เขาจ่ายเนี่ยเขาถูกหักไปแค่
อืมๆ
3,000 อ่ะ ก็ต้องดูที่ระบบแล้วกัน
ใช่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 
ความจริงแล้วธนาคารนี่คือต้องเข้ามาเป็นตัวกลางในการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
ครับ
เยอะนะคะอย่างกรณีของพวก call center หรือว่า ถูกเอามิจฉาชีพถูกเอาบัญชีไปใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วมัน
ครับ
อืม
บล็อกตั้งแต่ต้นทางที่ธนาคารได้ไหมหรือยังไง
คือมาช่วยระงับให้ได้ทันท่วงทีดีกว่าแบบนั้นค่ะ
เนาะ อะไรอย่างเงี้ยฝากดูด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังงงไปด้วยเนาะ
อืม
ค่ะ